คือมักมาโกงผมแท้เลื่อนนัดว่าจะเสร็จ3 ครั้งแล้วแล้วคราวนี้จะว่าจะหาเงินไว้100,000ครับไม่งั้นนะผมจะเปิดชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วนะ
ใช่ครับ
เอางี้ละกันตอนแรกว่าจะเก็บบัตร100ถ้าจะโกงกันขนาดนี้นะผมเปิดให้เข้าฟรีเลยเอาเด็กเข้าฟรีตอนนี้เข้าฟรีหมดเลยเอามันสุดๆไปเลยสะใจไปเลย
เอา
คือมักมาโกงผมแท้ ฮะ เกิดมาอย่างที่ถึงได้โกงแท้มาโกงอย่างช่วงนี้ช่วงที่ผมหาเงินยากๆนี่ ตอนผมหาเงินง่ายๆคือว่าโกงตอนนี้เงินแต่ละมือแต่ละเดือนนี่เลี้ยงลูกน้องไว้ เกือบ200 คนนี่ก็หายากเพราะแห้งแล้วโดนโกงเรื่องอะไรอีก
เวทีครับเสีย
เวทีมวยข้างหลังเห็นไหมนี่
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ กำหนดเสร็จตอนแรกวันไหน
กำหนดตอนแรกเนี่ยปลายมกรา
ปลายมกราเราจะจัดงานวันที่20 มีนาวันที่พี่ไผ่จะมาชก
ใช่ครับ มีนา ใช่ครับ
หมดไปเท่าไหร่
300,000ครับ
ทำเวที300,000ได้มาแบบเนี้ย
ได้มาแต่เหล็กสนิมขึ้นแล้วด้วย
ตั้งไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็หนีแล้ว
ก็
ติดต่อได้ไหม
ตอนนี้ติดต่อได้แล้วครับ
มันชื่ออะไร
ชื่อชาติครับ
ไอชาติ
ไอชาติเลยครับ
ไอชาติอะไรนี่ ให้ตั้งชื่อว่าชาติอะไรดี
ชาติ <laughs> ได้ทุกชาติครับตอนนี้
ฮะ โอ้ไอชาติ เออคือยังไง
ก็ตอนนี้คือผมให้เวลาเขา7 วันหาเงินมาคืน100,000เราก็จ่ายส่วนตรงเนี้ยให้เขาไป200,000เราขอคืน100,000เพื่อจะจ้างบริษัทใหม่
เนี่ย 200,000ได้เท่านี้กับไม้เหรอจ่ายไป300,000หมดแล้ว
ใช่ครับเราคืนมา100,000แต่
เขาจะคืนให้100,000
ใช่เขาขอเวลา7 วัน
เพราะตอนแรกมันเลื่อนผมนัดไปเลื่อนนัดมาแล้ว
2-3 ครั้ง
เลื่อนนัดว่าจะเสร็จ3 ครั้งแล้วแล้วคราวนี้จะว่าจะหาเงินไว้100,000ครับไม่งั้นนะผมจะเปิดชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วนะ
ใช่ครับ
ไอชาตินะวันนั้นมาเจอผมโอ้สวัสดีครับ
ครับ
FC มาสวัสดีผมมาขอบคุณโอ้ดีใจได้เจออยากได้ทำได้ร่วมงานดีใจดูที่ดูมันทำผมสิ
ใช่วันนั้นก็มาเจอเสี่ยด้วย ได้ร่วมงานใช่ครับ
ผมเกิดมาไม่โดนโกงอย่างเลยวะ ผมง่ายเกินไปหรือเปล่าต่อไปถ้าผมยาก ทำธุรกิจอะไรต้องมีหลักฐานแล้วไม่ให้ง่ายอย่างนี้ไม่ไว้ใจใครแล้วแล้วก็ช่วงนี้ยิ่งหาเงินขายรถกำไรแต่ละคันยิ่งน้อยอยู่ไม่ได้ย่ายเยอะนะตอนนี้นะเอากำไรมาเลี้ยงลูกน้องเฉยๆนะวิกฤตนะช่วงนี้นะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ไม่สงสารกันเลยเหรอ ฮะ บางทีทำร้ายผมคนเดียวถ้าผมล้มขึ้นมานะอีก200กว่าชีวิตล้มนะ
ใช่ครับ
อีก200กว่าชีวิตก็ต้องออกนะถ้าผมไม่มีเงินจ้างนะถ้าผมไม่อยากทำต่อไม่อยากอะไรต่อเนี่ยถ้าผมเจ๊งพูดง่ายเอาถ้าผมเจ๊งเนี่ยอีก200กว่าชีวิตนะต้องเจ๊ง
ครับ
แล้วอีก200กว่าชีวิตเขาต้องไปเลี้ยงดูครอบครัวอีกกี่ชีวิต
ใช่ครับ
เหมือนเราต้องไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเงินเดือนนะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และครอบครัวคนอื่นอีกล่ะนี่มาโกงกันทำไมแล้วไม่ใช่ชีวิตนี้ผมโดนแต่โกงอย่างเลยวะ
<laughs> ติดกันด้วยตั้งแต่กระเป๋า ติดกันเลย
ทั้งหนังคายอ้อตอนแรกก็โดนโอ้ยหลายอย่างโดนทุกอย่างตั้งแต่เกิดมาโดนขนาดไม่เคยโกงใครเป็นเพราะว่าเราคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนเรา
ครับ ครับ
คิดว่าคนอื่นน่าจะไม่โกงหรอกมั้ง
ครับ
น่าจะคิดเหมือนเรานี่แหละมั้งแล้วกล้องก็เข้ามาใกล้ๆด้วยก็ได้ ไม่เห็นหน้าคนถูกโกงสิหน้าดูหน้าคนโง่ๆดิ ฮะ เป็นจริงๆเป็นคนดีเป็นง่ายนะเหมือนผมเป็นคนดีง่ายนะแต่เป็นคนดีด้วยแล้วฉลาดด้วยรอบคอบด้วยเป็นยากจังเลยวะทำไมเป็นคนดีแล้วต้องโดนโกงตลอดเหรอ
ครับ
เราต้องเป็นคนดีแบบไหนมันถึงจะไม่โดนโกงเนี่ยฮะอุตส่าห์เป็นคนดีแล้วยังถูกโกงอีกบุญแล้วก็ทำตลอดนะเพราะว่าทำบุญบ้างทำตลอดเมื่อเช้าก็ทำเช้าก็อะไรมีงานบุญอะไรก็ไม่รู้โทรมาขอผมก็โอนให้อยู่บ้านหนองขุ่นบ้านเราที่
ใช่ครับ อ๋อครับที่อยู่
มีงานใช่ไหมผมโอนให้ผู้ใหญ่บ้านเขาไปทำบุญไม่ใช่เรื่องให้ทำตลอดเอางี้แล้วกัน
ครับ
เราลงทุนเท่าไหร่ แล้วก็จ้างนักมวยเท่าไหร่จ้างพวกพี่ไผ่พี่แสนชัยพี่แสนนากามาอีกแล้วก็นักมวยอาชีพอีก
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรนะไอ้มวยยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์อีก
แล้วก็มวยปลดหนี้อีก
ใช่ครับ
ผมปลดหนี้ผมให้เท่าไหร่แต่ละคู่
ใช่ครับหมื่น
20,000นะเปรียบเทียบนะ20,000เพราะอะไรชนะน็อก
ใช่ครับ ใช่ครับ
15,000แล้วผมต้องให้ค่าเทรนเนอร์อีกคู่ละ 3,000อีก
ครับผม
2,000 ผมให้คนแพ้อีกนะ
ใช่ครับ
เลยหมด 20,000นะ
ใช่ครับ
มันหมด 20,000นะคู่นึงนะผมให้คนแพ้เขาอีกนะไม่ได้ให้แต่คนชนะนะ
ใช่ครับ
ให้ตั้งหากเขาอีก 2,000นะคุยกันไว้อ่ะ อีก4คู่ 80,000 จ้างพวกพี่ไผ่จ้างยูทูบเบอร์จัดงานจัดไฟสถานที่
เด็ด ทีมกรรมการใช่ครับกรรมการแพทย์สนาม
กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างแพทย์สนามอะไรอีก
การ์ดดูแลรอบงานใช่ครับหมอเย็บแผล ใช่ครับเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้ผมคำนวณแค่เล่นๆยังไม่ละเอียดเนี่ยก็ทะลุ700,000แล้ว
เอางี้แล้วกันตอนแรกว่าจะเก็บบัตร100ถ้าจะโกงกันขนาดนี้นะ เปิดให้เข้าฟรี
ครับ
ผมเปิดให้เข้าฟรีเลยเอ้าตอนแรกจะเก็บบัตร100เด็กเข้าฟรีตอนนี้เข้าฟรีหมดเลยให้เข้าฟรีหมดเลยหมดไป 700,000ช่างมันให้เข้าฟรีเพราะอะไรลูกน้องผมจะได้มาขายของคนจะได้ดูมาดูเยอะๆแล้วเขาจะได้ขายของเขาได้มีกำไรจะได้ขายของได้เยอะๆถ้าเก็บบัตรเดี๋ยวคนมันจะน้อยเอามันสุดๆไปเลยให้สะใจไปเลย
ครับ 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 เอา ครับ
อ่ะทำกันนะพี่ชาตินะดูดิพี่ชาติทำให้ผมต้องให้โมโหจนให้ผมต้องให้เข้าฟรีแล้ววันที่20 มีนาไม่เก็บบัตรแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าคนน่าจะมาดูประมาณ1,000 คนก็น่าจะได้100,000 100,000ไม่เอาแล้วให้เข้าฟรีเลย ให้คนมาดูสัก 2,000 3,000 คนไปเลย
เผื่อคนจะเยอะขึ้น
ก็คือให้ลูกน้องได้ขายของค่าขายของผมก็ไม่เก็บนะค่าสถานที่นะไม่เก็บอันนี้เก็บอย่างเดียวคือค่าจอดรถแล้วกันฝากรถให้ลูกน้องผมดูแลเอาค่าฝากรถจะได้ให้ลูกน้องผมด้วยให้ลูกน้องผมได้มีเงิน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะตอนนี้มันเขาเรียกว่าเมื่อก่อนผมขายได้เดือนหนึ่งมัน300 คันตอนนี้มันเหลือมัน200 คันมันหายไปประมาณ100 คันหาย100 คันเองรายได้ลูกน้องผมก็น้อยลงพวกเซลล์พวกอะไรค่าคอมมันก็น้อยลงเอานี้แล้วกันผมเลยต้องหาวิธีอย่างนี้แหละเอาให้เขาแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อกี้ค่าใช้จ่ายลืมอีกอย่างหนึ่งครับที่แยกย่อยออกมาอีกค่าที่พักนักมวยอาชีพที่มาจากฝั่งลาวอีก เกือบ10 ห้องครับ
ไม่ได้ว่า
ใช่
แต่มันถูกต้องกล้าจ่ายหมดแหละแต่อย่ามาโกงกัน
ครับผม ครับ
อย่ามาโกงอย่ามาโกหกกันอย่ามาเหลี่ยม จ่ายได้ครับไอ้พวกเท่านี้มันจ่ายได้อยู่แล้วจะเยอะกว่านี้ก็จ่ายได้แต่ไอ้พวกเหลี่ยม <laughs> เอาใครจะกินไอติมเลี้ยงเลยนะเอาเดี๋ยวเลี้ยง <laughs> เอาทุกอย่างเลยเอาโอเค เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับเนี่ย
เวทีไปดูเวทีไหมมันได้อะไรมาบ้างอ่ะไปบอกเขาเลยครับผมว่ากินฟรีใครอยากกินก็กินนี่ได้มาเท่านี้เหรอเงิน300,000ที่โอนให้เขากับอะไรอีก
แค่นี้เลยครับคือ
เอาแล้วไม้อะไรที่ว่ามีไม้
อ๋อไม้กระดานครับอยู่หลังช่างครับก็อันนี้กับไม้กระดานแล้วก็บันไดที่ยังทำไม่เสร็จ
เนี่ย หมดไป 300,000 เท่านี้แหละ
กับบันไดขึ้นที่ยังทำไม่เสร็จครับ
ตั้งนานแล้วนะแล้วนัดผมจะเสร็จนัดผมจะเสร็จงานผมก็เสียหายอีกวันที่20ลูกน้องก็ไม่ได้ซ้อมก็เลยไม่ได้ซ้อมบนเวทีก็ไม่ได้ซ้อม
ใช่ครับ ใช่ครับ
สนิมก็เริ่มเลยมันโดดตากแดดตากฝนนี่
แต่โดนฝน 2-3 วันก่อนเนี่ยขึ้น
โอ้ดูดิ มันจะตะกอนก่อนจะปูต้องทำอะไรนะทากันสนิมก่อนอีกทีไหมเดี๋ยวมันผุไหมหาวิธีนะทาสีทาอะไรอีกนะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวปรึกษากับทางบริษัทที่มา support ให้เราครับ
แต่ตอนนี้ได้บริษัทใหม่มาแล้ว
ใช่ครับแมกมาครับ
ก็คือว่าเขาจะมาทำให้วันไม่เกินวันที่15นี้เสร็จใช่ไหมเขาบอก
ใช่ครับกำหนดการมาเซ็ตวันที่15ครับเป็นบริษัทชั้นนำในประเทศไทยใช่ครับ
ต้องทันยังไงก็ต้องทันระดับพี่ไผ่พงศธรมาหาไม่ให้เสียหน้า
ครับผม ได้ครับ
ระดับไอ้นักร้องเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอุตส่าห์มาชกอยู่ถึงเต็นท์มังกรนะพี่เขาให้เกียรติพวกผมมากเลยต้องขอบคุณพี่ไผ่พงศธรด้วยที่ทำให้เกิดงานนี้เกิดขึ้นและผมเสียเงินไป700,000
ครับผม
เข้าชมฟรีเข้าชมฟรีเลยเข้าชมฟรีอ้าวโอเคครับขอบคุณมากๆครับอย่ามาโกงกันอีกนะผมขอร้องละผมไม่ไหวแล้วช่วงนี้หมดไปเยอะ
ครับขอบคุณครับ